สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องมหายุทธ์หลินตงของเรานั่นเองและวันนี้จะเป็นตอนที่สองร้อยยี่สิบนะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย นั่นเขาทำแบบนั้นได้ยังไงกัน เฮ้อก็แค่เปลี่ยนพลังแห่งการกลืนกินของข้าให้เป็นการโจมตีที่คล้ายคลึงกับพลังแห่งการกลืนกินของเจ้านั่นเท่านี้การมีอยู่ของตาประทับเทวลิขิตกลืนกินก็ไม่ถูกเปิดเผยแล้ว เขาออกมาได้เหรอ ดูนั่นสิเจิ้นเทียนทรงพลังจริงๆไอเด็กสารเลว ตอนนี้ในตัวของเจ้ายังมีพลังหลงเหลืออยู่อีกอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะนั่นเสียงกระดูกของใครหักเหรอ เออเป็นเสียงของซ่งเจิ้นนี่มันเป็นไปได้ยังไงกัน เฮ้อ เออ ซ่งเจิ้นพ่ายแพ้แล้ว พี่ใหญ่ ข้าเล่นกับเจ้ามานานพอแล้วละถึงเวลาจบสักที เออพี่รอง เทพปีศาจประสานกาย กรงเล็บอสูรสวรรค์ ดินตงเจ้ากำลังลนหาที่ตายแล้วตอนนี้ข้าทำอะไรเจ้าไม่ได้แต่เมื่อถึงเวลาแค้นเทียนโม่ของพวกข้าจะทำให้เจ้าตายอย่างทรมาน ในเมื่อเจ้าเคยเตือนข้าหลายครั้งหลายคราว่าตีงูจะต้องตีให้ตายงั้นข้าจะสนองให้เจ้าเองก็แล้วกัน ไอ้เวรเอ้ยเจ้าเด็กนี่บ้าบินเกินไปแล้ว หา นั่นมันเส้นเทียนแห่งแคว้นเทียนหยวนไม่ใช่หรือไงสหายจอมยุทธเอ๋ยซ่งเจิ้นกับพรรคพวกของเขาก็ต่างพ่ายแพ้ไปแล้วมันคงจะดีกว่าหากว่าเจ้าไม่ทำอะไรไปมากกว่านี้ใช่ไหมล่ะ ลมปราณของฉินเทียนผู้นี้ทำให้คนรู้สึกราวกับว่าต้องแงนมองเขาจากเบื้องล่างอยู่ตลอดเวลาแม้ประโยคที่เขาเอ่ยออกมาจะเหมือนกับการแสดงความคิดเห็นแต่มันก็เหมือนกับเป็นคำสั่งไปมากกว่า เอาตาประทับนิพพานของพวกมันมาให้ข้า พวกเจ้าเห็นแก่หน้าพวกเราแล้วช่วยมองข้ามเรื่องนี้ไปก่อนจะได้ไหมถึงยังไงก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับพวกเขาเลยที่จะได้ครอบครองตาประทับนิพพานระดับสีม่วง สมรภูมิแห่งนี้ฉินเทียนคือผู้นำของแคว้นที่ทรงพลังที่สุดหากว่าหลินตงไม่ไว้หน้าพวกเขาแล้วก็เกรงว่าพวกเขาคงต้องมีเรื่องเดือดร้อนแน่ เออหลินตง ถ้าหากตอนนี้เป็นพวกข้าที่เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ละเจ้าคิดว่าพวกซ่งเจิ้นจะแสดงความเมตตาและไม่แย่งชิงตาประทับนิพพานของพวกข้าไปแล้วปล่อยพวกเราไปไหมล่ะ แม้ว่าซ่งเจิ้นกับพรรคพวกของเขาจะทำตัวเย่อหยิ่งไปสักหน่อยแต่ข้าคิดว่าพวกเขาไม่ใช่คนที่ไร้เหตุผลอย่างแน่นอนฮะเอาเลยสิอยากทำอะไรก็ทำเลย ฮะ หากว่าเจ้าอยากที่จะสู้ข้าจะเล่นกับพวกเจ้าเอง ข้าไม่รู้สึกว่าเจ้าคู่ควรให้ไว้หน้าเลยสักนิด ไปเก็บตาประทับนิพพานของพวกมันมาซะ ข้าจะดูว่าไอ้ใครหน้าไหนมันจะกล้าเสนอหน้ามาห้ามข้าอีก ไม่ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร หรือว่าชินเทียนคิดจะลงมือ